ไภษัช มองลอดเลนกล้องส่องทางไกลแบบ night vision ด้วยความฉงน สำหรับเขา อาคารหลังนั้นไม่น่าจะเรียกว่าบ้าน มันมีขนาดกระเดียดไปทางปราสาทหรือวังมากกว่า แต่ลักษณะเป็นอาคารสมัยใหม่ รวมทั้งบริเวณโดยรอบที่ตกแต่งไว้เป็นสวน คงจะมีขนาดไม่ต่ำกว่า1 ไร่ ไม้ต้นที่สูงใหญ่สมบูรณ์แล้วยืนต้น ขลึมคลุมทางคนและทางรถ และบางส่วนของอาคารไม้แต่ไม่ถึงกับมิด ไม้ดอกนานาชนิด ทางนอกและในกระถางประดับริมทางและสนามหญ้าที่เขียวและตัดเรียบไว้อย่างเป็นระเบียบและชวนชม ไภษัชไม่ใช่สถาปนิก และไม่เคยศึกษาเรื่องการตกแต่ง แต่ลักษณะของบริเวณบ้านนั้น พอที่จะทำให้ชายหนุ่มสันนิษฐานได้ว่า ถ้าหากมิได้เป็นนักตกแต่งเสียเอง เจ้าของอาคารก็คงจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนเดือนละมหาศาล เพื่อจ้างผู้อื่นให้บำรุงรักษาสนามหญ้า และไม้ต้นไม้ดอกเหล่านั้น ตัวอาคารใหญ่โตมโหฬาร จนกระทั่งไภษัชนึกไม่ออกว่า ครอบครัวเศรษฐีคนไหน จะอาศัยอยู่ในอาคารนั้นได้ โดยไม่รู้สึกหวาเหว มันทำให้เขา ระลึกถึงอาคารโบราณในทวีปยุโรป ที่ฝรั่งเลิกใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้ว และถูกซื้อหรือเช่าไปทำสถานพยาบาล หรือคาสิโนหรือบ่อนการพนัน ก่อนจะถึงตัวอาคารและขั้นสนามหญ้ากับตัวอาคารไว้เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ พอที่จะเรียกว่าทะเลสาบได้โดยไม่กระดากปาก ริมสระส่วนหนึ่งมีเก้าอี้สนามสีขาวหลายตัววางอยู่ แสดงว่าเจ้าของบ้าน คงใช้สระนั้นสำหรับว่ายน้ำด้วย หงส์สีขาวและดำคู่หนึ่งเคลื่อนที่ช้าๆอย่างสง่างามอยู่เหนือผิวน้ำ ไภษัชรู้ว่าสัตว์ปีกชนิดนั้นมิใช่สัตว์ผืนเมือง แต่คงจะถูกนำเข้ามาจากนอกประเทศด้วยราคาแพงลิบลิ่ว โดยเจ้าของที่จะต้องมีฐานะทางการเงินเหนือคนสามัญธรรมดา มองใกล้ตัวเข้ามา ก่อนถึงจุดที่เขากำลังซ่อนตัวส่องกล้องอยู่นั้น นอกรั้วโปร่งที่ทำด้วยตาข่ายโลหะ ไม่ต้องบอก ไภษัชก็สันนิษฐานได้ว่า รั้วนั้นมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันและตรวจสอบการลุกล้ำติดตั้งไว้ กล้องถ่ายภาพยนตร์โทรทัศน์วงจรปิด ที่ติดไว้เป็นระยะระยะที่ยิบ กำลังส่ายไปมาช้าๆลักษณะของมันส่อว่า มันเป็นกล้องแบบ night vision สามารถแปลงรัตติกาลให้เป็นกลางวันได้ เช่นเดียวกับกล้องที่เขากำลังฉายอยู่ เขาไม่สงสัยเลยว่าตาข่ายโลหะนั้น จะต้องมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงเดินอยู่ อย่างน้อยก็บางส่วน โดยเฉพาะในเวลาวิกาลเช่นนั้นธนุษเพิ่งจะถูกนำตัวออกจากรถยนต์โดยสารแบบตู้เข้าไปในอาคารหลังนั้น ทั้งธนุษและผู้ควบคุม3คน มีถุงคลุมศีรษะอยู่ และแม้จะใช้กล้องแบบพิเศษนั้น แต่คุณภาพของมันก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้ไภษัชเห็นรายละเอียดอื่นใด นอกจากเครื่องแต่งกายเสื้อและกางเกง อย่างหนึ่งที่สะดุดใจไภษัชนั้นก็คือ เขาไม่เห็นผู้ควบคุมทั้งสามถืออาวุธ แต่เขาแน่ใจว่า คนทั้งสาม ใช้เครื่องรับส่งวิทยุแบบทันสมัย ชนิดที่สามารถรับและส่งได้ทันที โดยไม่ต้องกดปุ่มบังคับ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานนั้นเป็นต้นมา ไภษัชไม่ค่อยสบายใจนัก เขาไม่รู้จักนำพลมาก่อน รู้แต่จากปากของธนุษบ้า เจ้าของโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ผู้นั้น เคยเป็นเพื่อนร่วมงานของชายร่างสูงผิวคล้ำมาก่อน แต่ธนุษมิได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นใด เพราะฉะนั้นเมื่อนำพลแนะนำให้ไภษัชรู้จักกับชายหนุ่มอีก 2-3 คน ที่เขาส่งมาประสานงานกับชุดปฏิบัติการของไภษัช หัวหน้าชุดนมจึงตั้งข้อรังเกียจ และไม่วางใจชายหนุ่มแปลกหน้าเหล่านั้นอย่างเงียบๆทันที ไภษัชยอมรับ ว่าชายหนุ่มเหล่านั้นทำงานว่องไว และแสดงว่ามีประสิทธิภาพ ข้อมูลใดๆที่เขาต้องการและแจ้งให้ทราบ ชายหนุ่มเหล่านั้นจะรับโดยดุษฎีแต่ล่าเริง โดดขึ้นจักรยานยนต์แล้วหายตัวไป และกลับมาพร้อมด้วยข้อมูลนั้น แต่ที่ทำความหงุดหงิดไม่สบอารมณ์ให้แก่ไภษัชโดยเฉพาะ ก็คือ ความล่าเริงที่ดูเป็นหน้าทะเล้นและลักสนุกของคนเหล่านั้น ซึ่งเห็นอยู่เกือบตลอดเวลา การหยอกล้อกันและกันเป็นเรื่องที่บราโวถือเคร่ง และวางระเบียบ ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ ขณะทำหน้าที่ลับอันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจใด การฝ่าฝืน หมายถึงการว่ากล่าวตักเตือนและภาคทัณฑ์ อันเป็นโทษทางวินัยชั้นต้นที่เบาที่สุด ถ้าหากยังมีการฝ่าฝืนต่อไปอีก ผู้ฝ่าฝืนจะต้องรับโทษทางวินัยที่แรงขึ้นตามลำดับ คือให้พ้นหน้าที่ แล้วส่งตัวไปรับการฝึกอบรมทบทวน โทษทางวินัยที่รุนแรงที่สุด คือ การให้พ้นจากราชการในบราโวไปเลย ไพศาล กำลังจะส่งกล้องส่องทางไกลคู่นั้นไปให้เจ้าหน้าที่หนุ่มอีกคนหนึ่ง ที่มารับช่วงในการเฝ้าดูความเคลื่อนไหวภายในบริเวณอาคารหลังมหึมานั้น เมื่อเขาเห็นรถยนต์แบบโดยสารตู้อีกคันหนึ่ง แล่นผ่านประตูหน้าอาคาร และผ่านสนามหญ้าเข้าไป ชายหนุ่มหยุดชะงัก และกลับไปสนใจกับภาพ ที่ผ่านเลนคู่นั้น เขาเห็นรถจอดลงที่หน้าอาคาร แล้วประตูหลังก็เปิดออก คนสามคนที่ออกจากประตูนั้นลงรถมา มีถุงคลุมศีรษะทั้งสามคน และสองคนช่วยกันหามร่างอีกร่างหนึ่งลงมา ในเวลาวิกาลเช่นนั้น แม้จะมีกล้องส่องแบบไนท์วิชั่น ไพศาลก็ไม่สามารถจะรู้และบอกได้ว่า เจ้าของร่างที่ดูจะเหมือนไร้สตินั้นเป็นใคร ชายหรือหญิง ชายสองคนช่วยกันหามร่างนั้นขึ้นบันไดหน้าอาคารไป ในขณะเดียวกัน ไพศาล สังเกตเห็นชายคนที่สามยืนในท่าระวังป้องกันอยู่ใกล้ๆจนกระทั่งชายสองคนหามร่างนั้นเข้าไปในตัวอาคารแล้ว ชายคนที่สามจึงยกมือขวาขึ้นเป็นอาณัติสัญญาณ ในขณะเดียวกับที่ไพศาล หมุนแป้นปรับเลนเพื่อให้ซูม หรือดึงภาพให้ใกล้เข้ามาอีก ไพศาลรู้สึกสะกิดใจเมื่อเห็นว่า สัญญาณมือนั้นแสดงโดยผู้ให้สัญญาณ ดึงเอาปลายนิ้วหัวแม่มือกับปลายนิ้วชี้มาจดกันเป็นวงกลม ส่วนอีก3นิ้วเหยียดตรงขึ้นไป สัญญาณชนิดนั้นเป็นสัญญาณที่ใช้กันอยู่ในหมู่เจ้าหน้าที่ของบราโว ในขณะปฏิบัติงานสนาม และต้องการความเงียบ สัญญาณนั้นหมายความว่า สถานการณ์ปกติ หรือการปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มกำลังจะคิดว่าภาพที่เขาเห็นนั้นเป็นเหตุบังเอิญ การใช้สัญญาณเช่นนั้นมิได้เป็นแบบที่บราโวคิดขึ้นเองโดยเฉพาะ หากเป็นสัญญาณที่ใช้กันกว้างขวางจนค่อนข้างจะเป็นสากล โดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรม หรือศึกษามาจากประเทศตะวันตก ไพศาลยังจำได้ว่า เคยมีผู้อธิบายว่า ปลายนิ้วทั้งหัวแม่มือและนิ้วชี้จดกันเป็นวงกลมนั้น หมายถึงตัวโอ ในคำว่าโอเค ไพศาล จับตาดูชายผู้นั้นต่อไปโดยไม่ละสายตา ครู่ต่อมา เขาก็เห็นชายผู้นั้นให้สัญญาณมือครั้งที่สอง คราวนี้ ชายผู้นั้นชูมือขวาขึ้นสูง แบมือ นิ้วทั้งห้าเหยียดตรง แล้วก็วาดมือลงต่ำไปวางบนหน้าผาก ก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถ รถคันนั้นแล่นอ้อมไปทางด้านหลังของอาคาร ลับตาผู้ที่เฝ้าดูอยู่ คราวนี้ไภษัชแน่ใจว่า มิใช่เป็นการผองกันหรือบังเอิญอย่างแน่นอน สัญญาณมือท่าหลังสุดนี้ เป็นสัญญาณที่ใช้กันอยู่เฉพาะในเจ้าหน้าที่ของบราโว เมื่อปฏิบัติภารกิจสนาม มันหมายความว่าผู้ให้สัญญาณนั้นจะหยุดพักชั่วคราว และจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกตัวได้ทันที ไภษัชส่งกล้องให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่กำลังคอยอยู่โดยไม่ปิปาก คำถามต่างๆผุดขึ้นในใจของเขา และเขายังไม่สามารถจะให้คำตอบได้ จากการติดตามธนุษไปจนถึงอาคารหลังนั้น และจากการลอบสังเกต ที่กระทำมาโดยตลอดไม่ขาดตอน เป็นที่เห็นได้ชัดแล้วว่า อาคารใหญ่หลังนั้นกำลังถูกใช้เป็นที่กักขัง ไม่แต่เฉพาะอดีตหัวหน้าปราบปรามกองโจร ผู้เป็นเพื่อนร่วมงานอาวุโสของเขาเท่านั้น แต่ยังมีผู้อื่นที่ถูกนำตัวเข้าไปในอาคารนั้น ในลักษณะถูกบังคับหรือไม่รู้สึกตัว ด้วยวัตถุประสงค์ที่ยังไม่ปรากฏ ไภษัชทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทั้งสิ้น ตั้งแต่เมื่อธนุษถูกบังคับเอาตัวออกมาจากวัดของพระอาจารย์ว่างจนถึงขณะนั้น แล้วก็ตระหนักว่า แบบแผนการปฏิบัติงานของผู้ที่บังคับเอาตัวธนุษออกมานั้น เป็นไปด้วยความลี้ลับแนบเนียน เหมือนกับยุทธการต่างๆของบลาโบ ที่เขาเคยมีส่วนรู้เห็นหรือร่วมมาด้วย และผู้ทำงานก็ปกปิดตนเองเหมือนเจ้าหน้าที่ของบลาโบ และบัดนี้เขาเพิ่งจะได้พิสูจน์ด้วยตนเองว่า คนคนหนึ่งในอาคารหลังนั้น ใช้สัญญาณมือแบบเดียวกับที่ใช้เฉพาะในสมาชิกของบลาโบเท่านั้น ไภษัชรู้ว่าเขาจะวิเคราะห์สิ่งที่เขาเพิ่งจะพบนั้นแต่ลำพังด้วยตนเองไม่ได้ ตามปกติ ในสถานการณ์ธรรมดา เขาจะต้องรายงานเหตุการณ์นั้นไปยังส่วนบังคับบัญชาการของบลาโบ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายวิเคราะห์ ที่จะเอาปรากฏการณ์ใหม่ที่พบนั้นไปตรวจสอบเทียบเคียงกับข้อมูลที่มีอยู่แล้ว จนกว่าจะบรรลุข้อยุติ และแม้จะได้ข้อยุติแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าบลาโบจะต้องแจ้งกลับมาให้เขาทราบ บลาโบไม่อาจแสดงปฏิกิริยาใดๆเลยบลาโบจะย้อนกลับมาหาเขาอีก แต่ก็เฉพาะเมื่อมีรายงานที่บลาโบเห็นว่าจำเป็น หรือควรจะต้องให้เขาเป็นผู้ปฏิบัติต่อไปเท่านั้น แต่ในขณะนี้เขากำลังปฏิบัติงานอยู่อย่างเอกเทศ ตามคำสั่งของคนตาย คือเส ประมุขของบลาโว โดยสายงานเขายังรายงานให้ผู้ใดทราบไม่ได้ จนกว่าบลาโวจะเป็นฝ่ายติดต่อและมีคำสั่งมาก่อนเท่านั้น ไพศาลรู้ว่าที่พึ่งเดียวของเขาในขณะนั้น คือธนุษนิลาไล ผู้ซึ่งกำลังตกเป็นเฉลยถูกควบคุมอยู่ในอาคารหลังนั้น แต่เขาก็ยังไม่สามารถจะติดต่อกับธนุษได้ เครื่องส่งวิทยุแรงสูงขนาดจิ๋ว ที่ซ่อนอยู่ในส้นรองเท้าข้างขวาของชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้น มีสมรรถนะเพียงแต่จะส่งเป็นสัญญาณออกมา เพื่อแจ้งสถานการณ์สำคัญหรือคับขันเท่านั้น ไม่สามารถจะใช้ตอบโต้กันเป็นข้อความใดๆได้ เสียงจักรยานยนต์ที่ดังใกล้เข้ามา ทำให้ไพศาล ต้องยุติความคิดคำนึงของตนไว้เพียงเท่านั้น เขาชำเลืองมองและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินยิ้มเพลเข้ามา ไพศาลรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที เด็กหนุ่มร่างผอมสูงชะลูดผู้นั้น เป็นคนของนำพล ที่ได้รับคำสั่งจากเขาให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาของอาคารหลังนั้น ขณะนั้นเป็นเวลาดึกเลยเที่ยงคืนไปแล้ว การที่เด็กหนุ่มผู้นั้นยังยิ้มแย้มอยู่ ไม่มีอาการง่วงหรือเหน็ดเหนื่อย ทำให้ไพศาลสงสัยว่า ขณะที่รับงานไปทำนั้น เขาอาจจะแวะหาความสนุกสนานหรือสำราญอย่างใดอย่างหนึ่งกลางทางมาแล้วก็เป็นไปได้ ไพศาลกระชากกระดาษแผ่นนั้นมาจากมือของเด็กหนุ่ม แล้วสั่งห้วนๆว่า ออกไปคอยข้างนอกก่อน และอย่าไปไหนเสีย ผมอาจจะมีงานให้คุณทำอีก ครับพี่ เสียงของเด็กหนุ่มบอกความล่าเริง สรรพนามพี่ และเสียงผิวปากของเขา ขณะที่ถอยออกไป ทำให้อารมณ์ของไพศาลยิ่งขุ่นมัวลงไปอีก แต่เมื่อเขาคลี่กระดาษแผ่นนั้นออก และอ่านข้อความบนกระดาษแล้ว ไพศาลก็ลืมความหงุดหงิดทันที บ้านเลขที่ 268/25 ถนนเพชรเกษม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นของนายเกลิกศักดิ์โลกัตถจริยสกุลไกล ให้เช่าระยะยาวแก่บริษัทอินฟินิตเทเลคอมจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารและโทรคมนาคม รายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทกำลังหาอยู่ จะส่งตามมา ความสงสัยของไพศาล สูญสิ้นไปทันที เป็นการบังเอิญแท้ๆที่ในการปฏิบัติงานสืบสวนในอดีตของชายหนุ่ม ครั้งหนึ่งบลาโบเคยให้เขาปิดบังตนเองว่าเป็นพนักงานของบริษัท Infinite Telecom จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนมีตัวตนจริงๆ และมีกิจการอันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องมือสื่อสารและโทรคมนาคมจริงๆแต่แผนกวิจัยและพัฒนาของบริษัท และพนักงานแผนกนั้น เป็นเจ้าหน้าที่ของบลาโวล้วนๆ ซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทเลย หากทำหน้าที่ลับสืบสวนและตอบโต้อาชญากรรมด้วยวิธีที่อยู่นอกระบบของตำรวจและส่วนราชการปกติอื่นๆ ไพศาลแน่ใจแล้วว่าการที่ธนุษถูกบังคับเอาตัวมาจากวัดพระอาจารย์บ้าง และถูกนำตัวเข้าไปควบคุมไว้ในอาคารหลังมหึมานั้น เป็นไปตามแผนของบลาโบ แต่เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ว่า เหตุใด สมาชิกระดับสูงอย่างธนุษนิลาไลย ซึ่งเคยได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติภารกิจสำคัญ เกี่ยวกับความเป็นความตายของบ้านเมืองมาแล้วอย่างโชคโชน จึงประสบเคราะห์กรรมเช่นนั้น หลังมรณกรรมของนายพลโทเสนาธิการทหารบก ผู้เคยเป็นประมุขของบลาโว เกิดวิกฤตการณ์อย่างใดขึ้นในองค์การสืบราชการลับที่สุดแห่งนั้น อันเป็นเหตุให้ผู้บริหารใหม่ของบลาโว สิ้นความไว้วางใจในตัวธนุษ หรือว่าบลาโวค้นพบว่า ชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้น มีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใด ที่แสดงว่าเขาทรยศต่ออุดมการณ์หรืออุดมคติ และกลายเป็นอันตรายต่อบลาโวหรือต่อเมืองไทย ไพศาล ทบทวนอดีตที่แม้จะสั้นของเขา ขณะที่กำลังอยู่ในสมณเพศร่วมสำนักอยู่กับธนุษ แล้วก็สรุปว่า เขาไม่เชื่อเป็นอันขาด ว่าธนุษจะมีพฤติการใดที่เป็นภัยต่อชาติ ไม่ว่าจะโดยจงใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ เขาระลึกได้แต่เพียงว่า นิลาโยภิกขุ ปลาลบแต่ธรรม และตั้งใจทำสมาธิ หรือกรรมฐานอย่างอุกฤษ ไม่เคยมีแม้สักครั้งหนึ่งครั้งใด ที่เขาจะแสดงอาการส่อพิรุธของอาชญากรรม ที่ทำผิดหลายแรงมา และกำลังหลบหลีหนีเหงือมือของกฎหมาย ความสำรวมกายและวาจาของธนุษ เป็นที่ตระหนักกันดีในหมู่คณะสงฆ์และสามเณรร่วมวัด อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไพศาลมั่นใจในความสุจริตของธนุษ คือ พระอาจารย์บ้าง ซึ่งไพศาลเชื่อว่าเป็นพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งนั้น แสดงความเชื่อถือธนุษอย่างชัดเจนและแน่นแฟ้น ทั้งยังยกย่องธนุษเป็นตัวอย่างของพระปฏิบัติ ให้พระและเณรฟังอยู่ตลอดเวลา เมื่อพิจารณาเช่นนั้น และตัดประเด็นความไม่จงรักภักดีต่อบ้านเมืองของธนุษออกไปเช่นนั้นแล้ว ไภษัชก็เหลือข้อคาดคะเนอยู่เพียงข้อเดียว นั่นก็คือ ผู้บริหารชุดใหม่ของบราโว จะเป็นใครก็ตาม จะต้องเข้าใจธนุษผิด การบังคับเอาตัวธนุษออกจากวัดมาควบคุมไว้ที่อาคารหลังนั้น อาจจะกำลังกระทำเพื่อพิสูจน์ความผิดของธนุษ เมื่อสันนิษฐานเช่นนั้นแล้ว ไภษัชก็ตระหนักต่อไปในความเสียเปรียบของตน เมื่อผู้ควบคุมตัวธนุษ กลายเป็นชุดปฏิบัติการของบราโวไปตามการอนุมานของเขา เขาก็อยู่ในฐานะลำบาก เพราะต้องเผชิญหน้ากับฝ่ายเดียวกัน และอาจถูกขัดขวางหรือตอบโต้โดยฝ่ายเดียวกัน ไภษัชไม่สามารถที่จะเข้าไปแสดงตัวกับอีกฝ่ายหนึ่ง และเปิดเผยว่า เขาก็คือสมาชิกของบราโว และยืนยันความบริสุทธิ์ของธนุษได้ เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นการละเมิดระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับ ในขณะปฏิบัติหน้าที่ของบราโว เขาจะทำได้อย่างเดียว คือรายงานสถานการณ์ขึ้นไปตามลำดับชั้นให้บราโวทราบ แต่ถ้าหากจะทำเช่นนั้น ไภษัชก็ประสบอุปสรรคอีก เพราะลำดับชั้นของเขานั้น มันขาดไปเสียแล้วโดยมรณกรรมของเส เขาได้รับคำสั่งให้รายงานตรงต่อนายพลโทผู้นั้นเท่านั้น เสียงจักรยานยนต์ปลุกให้ไภษัชให้ตื่นจากความคิดคำนึงนั้นอีก หัวหน้าชุดปฏิบัติการนมนึกว่า จักรยานยนต์คันนั้นจะเป็นของชายหนุ่มคนใดคนหนึ่ง ลูกน้องของนำพล ที่ได้รับคำสั่งให้มาร่วมงานกับเขา แต่ไภษัชเข้าใจผิดถนัด ผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นนั้นคือนำพลเอง เป็นยังไงบ้างครับคุณไภษัช นำพลถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเช่นเดียวกับคนของเขา ไภษัช ซ่อนความไม่พอใจเอาไว้ ขณะที่ตอบออกไปอย่างพยายามรักษามารยาทว่า ยังไม่มีอะไรครับ เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงมาแล้ว มีรถตู้อีกคันหนึ่งนำเอาใครอีกคนหนึ่งเข้าไปในบ้าน หามเข้าไปนะครับ อย่างนั้นเหรอครับ กิริยาของนำพลแสดงความสนใจ เขาสรุปตรงกับใจของไภษัชว่า ถ้าอย่างนั้นบ้านหลังนี้ ก็ถ้าจะเป็นที่คุมขังใครต่อใครหลายคนละสิ นำพลคิดนิ่งอีกครู่หนึ่ง แล้วจึงบอกโดยที่ไภษัชคาดไม่ถึงว่า ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า จบตอนที่ 35 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ